น้ำใจหลั่งไหลกว้างเกื้อ เป็นน้ำเหงื่อด้วยมือสร้างสรรค์ น้ำใจมอบให้แก่กัน สละแบ่งปันตื้นตันน้ำใจ น้ำใจไม่เคยแห้งเหือด ดังน้ำเลือดเลี้ยงกายเติบใหญ่ น้ำคำหวานฉ่ำเพียงใด พยุง
เนี่ยครับ
เอามามัดไว้ที่ออกบ้านมาก็เจอ ค่ะ มาย้อนกล้องวงจรดู แล้วก็หันเป๋นแก เฮาก็กักอกเนาะว่า โอ้ย บ่กึ๊ดบ่ฝัน ใหม่อยู่นะเจ้า ใหม่อยู่ ใค่จะแม่นละ โอ้ย
มาประมาณตรงเนี้ยเหรอ เจ้า คือเข็น
ตรงเนี้ยเจ้า เพราะว่ากล้องจับมันอยู่ อ๋อ น่าจะเข้าไปเก็บตรงไหนแล้วก็ออกมา วัด ต๋อนเจ๊าๆ ก็จะเจอแกละ เพราะแกจะเดินเก็บของแก น่าจะวนนะคะ
อ๋อ
เจอแกส่วนมากจะเส้นใหญ่ แล้วก็เข้า
เจ๊านี่สักกี่โมงฮะ
สัก 8-9 โมงเนี่ยก้า พอแต่เจ๊า 10 โมง 10 โมงเกิ่งตี้แกเอามาแขวนไว้ พอดีออกไปรับลูกโรงเรียนค่ะ แล้วก็เปิดประตูรั้วออกมา ก็เห็นมะนาวแขวนอยู่หน้าบ้าน ก็แปลกใจว่า เอ๊ะ ของใคร ของเพื่อนหรือเปล่า ถ้าของเพื่อนส่วนมากเขาจะทักมาบอก ก็เลยรับลูกเสร็จแล้ว เก็บไว้ในบ้านก่อน แล้วก็รับลูกเสร็จละ มาเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดูค่ะ ก็เห็นเป็นน้องผู้ชายคนที่เขาเข็นรถเก็บขยะเอามาผูกแขวนไว้ให้ค่ะ
คือเมื่อก่อนที่เราเอาพวกกล่องกระดาษอะไรเนี่ยให้น้องเขาเหรอ
ใช่ค่ะ เอากล่อง เอาเป็นขวด เป็นกล่องของเก่าที่ไอ้ขยะที่เราแยกไว้อะค่ะ จะยกให้แก แล้วก็จะมีนมบ้าง น้ำบ้าง ขนมบ้าง แล้วแต่บางโอกาสนะคะ ไม่ได้ให้ประจำ แล้วก็เขาไม่ได้เจอนานละ เพราะว่าช่วงหลังนี่ปิดบ้าน อยู่ๆ มาวันนี้ก็ โอ้ เขาเอาของ เอามะนาวมาแขวนไว้ให้
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ตื้นตันใจมากค่ะ ที่ โอ้ย <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะ มัน โอ้ น้ำใจเขาเนาะ แต่เขาก็ เขาไม่ลืมก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ